คุณมีอะไรที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงและอึ้งทึ่งตะลึงในความเป็นคุณคะ คุณมีอะไรที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลครูครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาดวงชะตาของทุกๆท่านนะคะ แล้วเรามาเปิดไพ่ใบนี้ด้วยกันนะพร้อมๆกันเลย ขอให้ทุกท่านอยู่ในพลังงานบุญพลังงานบวกที่ดีนะคะ เดี๋ยวตุ๊กกับพี่ไพ่จะมาสื่อให้กับคุณได้รู้นะไพ่ใบที่หนึ่งนะ โอ้โห คุณคะไพ่ใบที่หนึ่งก็คือ ตะลึงในความสวยความหล่อความเฉิดฉาย ความมั่นอกมั่นใจของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางกายภาพเป็นอย่างมากเลยคุณเหมือนไปเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวลุคการแต่งตัวคำพูดทัศนคติของคุณนะคะ หรือกิจการการงานของคุณ คุณบางผู้บางคนเปลี่ยนงานแล้วดีขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วดีขึ้น เปลี่ยนลุคตัวเองแล้วทำให้ผู้อื่นรู้สึกเฮ้ยแปลกตา แปลกใจลุคของคุณอะไปกระแทกตากระแทกใจใครนะคะ ที่มองเข้ามาที่คุณด้วยนะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ผู้คนมองมาแล้วเห็นนะ ความแตกต่างที่คุณมีนะคะ คุณคนเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบแต่งตัวเท่าไหร่นะ คราวนี้เหมือนคุณไปปรับลุคปรับตัวเอง ปรับทัศนคติ ปรับคำพูดนะคะทำให้คุณดูดีขึ้น ดูเฉิดฉายขึ้นนะ แล้วก็มีบางคนก็จะแบบว่ามีแอบซุบซิบอิจฉานินทาแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาวะนางไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีกัลยาณมิตรที่ดีเหมือนกันนะคะ ที่เขาชื่นชม นิยมชมชอบในตัวคุณ แอบส่องแอบมองว่าเฮ้ยทำไมคุณดูดีจัง นี่แหละค่ะ ความต่างของคุณ ความแตกต่างของคุณที่ทำให้ผู้คนเขารู้สึกว่าโอ้โห คุณ เดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปมาก กายภาพของคุณนะคะ กระแทกตากระแทกใจผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่สองกันนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแอบไปศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่อย่างเสมอเสมอนะคะ เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบไขว่คว้าหาสิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองเรียนรู้ในสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ ได้ก้าวกระโดดเรื่องหน้าที่การงานการใช้ชีวิต คุณเป็นคนหนึ่งที่มองโลกเปลี่ยนไป วิสัยทัศน์ในการมองโลกของคุณเปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณถึงอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็น ถ้าคุณอยากศึกษาเรื่องอะไร เหมือนเรื่องนั้นจะลอยมาให้คุณได้แบบได้เหมือนแบบได้ค้นคว้าได้หานะคะ คุณอาจจะอยู่ดีๆเจอบอดแคสต์ขึ้นมาเฮ้ยกำลังอยากรู้เรื่องนี้อยู่พอดีเลย แล้วฉันก็ได้รับได้รู้ อย่างเงี้ยเหมือนคุณอยากจะแบบ ตัดสินใจอะไรอยู่สักอย่างนะยังตัดสินใจไม่ได้ อยู่ดีๆ แรนดอมแม่หมอ โผล่ขึ้นมาหน้าคุณ มายืนยันคำตอบให้กับคุณอย่างเงี้ย นะคะ คุณรู้สึกเป็นอย่างนั้นไหม เวลาคุณอยากรู้อะไรอยากศึกษาอะไรสักอย่างเหมือนมีใครเอาอะไรมาเสิร์ฟให้คุณได้รู้ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณมีครุนะคะ คุณมีครุครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ที่ท่านคอยดูแลคุณอยู่นะ คอยชี้นำเส้นทางให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ความเป็นคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องการอะไรเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณจะได้มาง่ายๆ คุณอยากรู้อะไรก็เหมือนคุณจะได้รับคำตอบ คุณได้รับการชี้นำจากครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอนะคะ และเมื่อคุณอยู่คนเดียวอ่ะ คุณก็มีการศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เมื่อผู้คนเขาได้พบคุณอ่ะ ไม่ใช่แค่ลุคทางกายภาพของคุณที่เปลี่ยนไปจนทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงแล้วนะคะ ความรู้วิสัยทัศน์ความคิดของคุณ ก็ทำให้คนอื่นเขาเว้าอึ้งทึ่งตะลึงเหมือนกันนะ คุณเป็นคนที่มีความรู้จริงอ่ะ เป็นคนที่สรรหาข้อมูลมาตอบโจทย์ความรู้ตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งด้วยนะ ที่แบ่งปันความรู้ที่คุณมีให้กับคนอื่น คุณไม่ห่วงความรู้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะปรารถนาดีกับผู้อื่นอยู่เสมอด้วยนะ เนี่ยคือตัวตนของคุณนะคะ ที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงว่าคุณจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ทั้งทางด้านกายภาพที่สวยหล่อขึ้น ความรู้ความสามารถของคุณก็มีเยอะขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นนักเรียนรู้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็เป็นดั่งครูบาอาจารย์ ให้ทางออกกับผู้คนได้ด้วยนะคะ โอ้โห คาดไม่ถึงจริงๆว่าคนเราจะเก่งได้รอบด้านขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนคุณก็อาจจะแบบไม่ค่อยสนใจอะไรนะคะ ในเรื่องกินเที่ยวดื่มหาความสุขใส่ตัว แต่ตอนนี้เหมือนคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรมาที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณกลับมาดูแลสุขภาพ กลับมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน บางผู้บางคนนะคะ อาจจะงดเนื้อสัตว์ด้วยนะ อาจจะเน้นเป็นทานผักมากขึ้น เพราะว่าเคยปล่อยตัวนะคะ ในเรื่องการทานมากเกินไป แล้วก็ไม่มีใครขัดใจด้วยไงก็เลยทานจนรู้สึกว่าตัวเองนะคะ ไม่ไหวกับ ในเรื่องของสุขภาพแล้วอะแล้วคุณก็จะพัฒนานะคะ ในเรื่องการทานอาหารของคุณ การกินการอยู่ที่ดีขึ้น จนทำให้กายภาพของคุณนะคะ เปลี่ยนไปดูสวยดูหล่อขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึง บางครั้งคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบออกไปทานอาหารพวกแบบอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนแม้กระทั่งวิธีการทานอาหารเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งความคิดของคุณทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยคุณจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ความอึ้งความทึ่งของคุณนะคะ เนาะคุณไปทำให้เขาอึ้งแล้วก็ทึ่งอยู่เสมอเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ใจบุญด้วยนะคะ เป็นคนที่เลือกเส้นทางใหม่นะ บางผู้บางคนไม่ทุกคนนะคะเพราะนี่เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะเคยดื่มเคยเที่ยวเคยกินแล้วพอมานั่งพินิจพิจารณากายสังขารพินิจพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าสิ่งที่คุณทำมามันไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ได้เป็นความสุขที่ถาวรไม่ได้เป็นความสุขที่จีรังยั่งยืนใดๆเลยเมื่อคุณได้รับคำตอบของตัวเองแล้วอ่ะคุณจึงละทิ้งในการใช้ชีวิตนะคะบางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวเป็นคนหนึ่งที่เข้าสังคมเก่งมากๆแต่ตอนนี้คุณเลือกนะคะเลือกที่จะมาปฏิบัติมาอยู่กับตัวเองนะ มาอยู่ในเส้นทางธรรมนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีใครดึงคุณกลับเข้าไปในสังคมที่แบบว่าดื่มกินเที่ยวได้อีกเลยนะคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆเรื่อง ที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงตั้งแต่เรื่องกายภาพเปลี่ยนแปลงตัวเองรูปหล่อรูปสวยขึ้นเปลี่ยนแปลงในด้านทัศนคติความรู้ความสามารถการกินการทานอาหารคุณก็เลือกอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นแล้วรวมถึงแม้กระทั่งอดีตที่คุณเคยเข้าสังคมนะคะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวชอบสังสรรค์คุณก็เปลี่ยนเป็นปีกวิเวกรักสันโดษเข้ามาในเส้นทางธรรม บางคนอาจจะยังไม่ได้เข้าทางเส้นทางธรรมนะคะแต่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนค่อนข้างอยากแบบ อยากอยู่คนเดียวรักสันโดษประมาณนี้ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคุณก็จะรู้สึกแบบอยากลองนั่งสมาธิอยากลองสวดมนต์ <laughs> นะคะเนี่ยคุณจะถูกดึงเข้ามานะคะในเส้นทางธรรมของคุณด้วยนะสำหรับหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้ที่โดนดึงดูดมาคุณจะต้องมีพลังงานอย่างที่แม่หมอนะคะพูดไปอย่างแน่นอนถ้าฟังมาถึงจุดนี้รู้สึกว่าขัดข้องหมองใจว่าไม่ใช่คุณคุณแค่ผ่านมาเจอนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยใช่เลยยิ่งฟังยิ่งเป็นฉันคุณถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะครูครูบาอาจารย์ของคุณ ดึงดูดให้มาพบเจอกันในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะ แต่คุณก็ยังมีภาระมีพันธสัญญาอยู่นะคะเหมือนคุณต้องแบกอะไรอยู่ด้วยซ้ำนะ ความรับผิดชอบนะคะหรือเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจของคุณความกังวลใจ ที่คุณยังเอาออกไปไม่ได้อะค่ะอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆของคุณคนเก่าๆของคุณนะเป็นเรื่องที่คุณยังต้องแบกต้องหามอยู่ยังสลัดออกจากตัวเองไม่ได้แม้คุณจะพยายามนะคะ จะสลัดปัญหานี้ออกความสัมพันธ์อันนี้ออกจากตัวคุณแต่คุณก็ยังหาหนทางนะคะในการที่จะหลุดพ้นไม่ได้และคุณ นะคะจะเป็นแบบ จะเป็นแบบว่ามันเป็นเหมือนกรรมนะคะกรรมชิ้นสุดท้ายอะที่ยังเกาะติดคุณอยู่ด้วยนะไพ่ก็คือบ่งบอกว่าให้คุณละเว้นจากอบายมุขในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเข้าทางธรรมเพื่อปลดปล่อยนะคะสิ่งที่เหนี่ยวรั้งแล้วก็ฉุดรั้งคุณอยู่ให้คุณหันเข้ามาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะเพื่อปลดปล่อย วาระกรรมที่ยังติดตัวคุณอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาจับไพ่ไปต่อไปกันนะคะไพ่ไปต่อไปอยากจะบอกคุณว่า มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ความรัก นะที่เป็นอดีตของคุณนะคะคุณยังมีความผูกพันกับเรื่องในอดีตของคุณอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความผูกพันกับใครคนรักเก่านะคะหรือเพื่อนเก่าหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวตู้ขอดูไพ่ใบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะคะ ไพ่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์อะไรนะคะที่คุณยังตัดไม่ได้ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีความสุขแต่มันกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความทุกข์ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แล้วอะแต่คุณยังไม่ยอมรับนะคะ อาจจะเป็น คนรักเก่าหรือเปล่านะ คนที่ไม่ใช่แต่คุณยังปล่อยวางไม่ได้นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้คุณนะเข้าศึกษาในเรื่องทางธรรม นะคะให้เข้ามาปฏิบัติธรรมเพราะสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงในชีวิตน่ะมันยังมีมากกว่านี้อีก คุณยังทำได้มากกว่านี้อีกคุณจะทำให้ผู้คนรู้สึกเบาแล้วก็คาดไม่ถึงในตัวตนของคุณอีก อดีตคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ เจ้าชู้ก็ได้นะคะบางผู้บางคนนะ เป็นคนที่แบบว่ามีความรักที่แบบเจ้าชู้ไม่ค่อยจริงจังไม่ค่อยจริงใจกับใครนะคะไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีบาปกรรมทางเรื่องนี้มาด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางผู้บางคนเท่านั้นนะ ขอให้คุณนะเข้ามาปฏิบัตินะคะในเส้นทางธรรมมาศึกษาในเส้นทางธรรมนะคะเส้นทางที่ครูรุครูบาอาจารย์จัดเตรียมไว้ให้คุณจะเป็นเส้นทางที่คุณจะสง่าผ่าเผยแล้วก็เฉิดฉายมากๆถ้าคุณนะคะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าสู่เส้นทางที่ถูกที่ต้องที่ควรนะคะละจากอบายมุขได้นะคะละจากอดีตได้นะความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงพันธะที่คุณต้องแบกเอาไว้อะมันจะหลุดออกจากชีวิตของคุณ คุณจะมีการกินการอยู่นะคะที่ดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นนะสังคมของคุณก็จะดีขึ้นอย่างมากเลยคุณจะเลือกสังคมใหม่นะคะ อาจจะเป็นการเหนี่ยวรั้งจากสังคมเก่าของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณยังหลุดพ้นไม่ได้เนาะเราชอบนำพาให้คุณเข้าสู่ในเส้นทางที่แบบค่อนข้างจะเข้าสู่อบายมุขนะแต่คุณก็ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงโดยการที่คุณไม่ทำไม่กลับไปในเส้นทางนั้น หรือบางผู้บางคนก็ไม่เคยเข้าเส้นทางนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่หน้าไพ่ก็บ่งบอกว่าคุณเคยนะสำหรับคนที่เคยนะคะ ที่เคยปล่อยปละละเลยนะคะ บางคนก็เคยปฏิบัติธรรมถือศีลอยู่แล้วก็มีบางช่วงนะบางตอนของชีวิตที่ลุ่มหลงไปกับอบายมุขการดื่มการกินการเข้าสังคมก็ทำให้คุณเปลี่ยนไป แต่หน้าไพ่บอกว่าถ้าคุณกลับมาเข้าในเส้นทางธรรมนะคะ คุณจะได้เฉิดฉายสง่างามอีกครั้งหนึ่ง จนทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงในความเป็นคุณอย่างแน่นอนนะคะ จริงๆด้วยนะ บางผู้บางคนบางท่านนะ เคยลุ่มหลงในเรื่องอบายมุขต่างๆนะคะ จนทำให้ชีวิตของคุณน่ะ เคยแบบว่าตกต่ำนะคะ ดิ่งลงมาแล้วนะ มันเป็นการสิ้นสุดวาระของการตกต่ำของชีวิตคุณแล้วค่ะ ขอให้คุณนะ เลือกในเส้นทางที่ดี เส้นทางที่ถูก เส้นทางที่ต้อง เส้นทางที่คู่ควรกับคุณ แม่หมอพูดเสมอนะคะ อบายมุขอะทำให้คุณนะมีความสุข แค่ชั่วครั้งชั่วคราว แรงพิศวาสก็ทำให้คุณมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่กรรมมันตามกลับมานะ คุณจะทุกข์มหันต์มากๆเลยนะคะ การปฏิบัติธรรมอาจจะทำให้คุณรู้สึกเมื่อยนะคะ เหนื่อยในการนั่งสมาธิ การเรียนรู้นะคะ แต่เมื่อใดที่คุณพยายามนะ คุณจะได้รับความเฉิดฉายจนทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงเชียวแหละ มันสิ้นสุดวาระของความยากความลำบากในชีวิตของคุณแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตของคุณนะคะ จะเจอสิ่งใดนะ โอ้โห คุณจะเลือกทางที่ถูกจริงๆด้วยนะคะ คุณรู้คุณเห็นมาหมดแล้วอะว่าทำอะไรที่สิ่งใดที่คุณทำไม่ดีอะมันก็ย่อมรับผลกรรมที่มันไม่ดีตามที่คุณควรจะได้นะคะ สิ่งใดที่คุณทำดีอะค่ะ คุณก็ต้องได้รับในเรื่องดีๆเช่นเดียวกันนะคะ อดีตที่คุณเคยเจอเรื่องทุกข์ใจเศร้าใจนะ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินแบกภาระอะไรอยู่นะคะ มันจะจบสิ้น คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ คุณจะทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงในการเปลี่ยนแปลงของคุณได้ก็คือการมาปฏิบัติธรรม บางคนหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยตุ๊กเชื่อว่าทำแล้วนะคะ คุณน่ะได้เฉิดฉายในวงสังคมของคุณแล้วทำให้ผู้คนหลงเสน่ห์ในกายภาพอันสวยหล่อของคุณทำให้ผู้คนนะคะเขาทึ่งในความคิดความรู้ความสามารถความรู้แจ้งเห็นจริง คุณเป็นคนหนึ่งที่คอยแนะนำผู้คนนะคะให้เข้ามาในเส้นทางที่ถูกที่ต้อง เข้ามาในเส้นทางธรรมคุณน่ะสะสมบุญบารมีต่อเนื่องอยู่อย่างเสมอเสมอเลยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า อดีตอาจจะเคยแบบเนาะหลงผิดอะไรมาแต่ก็คือปัจจุบันนะคุณเปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากๆเลยนะคะจะทำให้คุณนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะโอ้โห จะทำให้คุณน่ะ มีชื่อเสียงโด่งดัง ผู้คนนิยมชมชอบในตัวของคุณนิยมชมชอบในความเป็นคุณ คุณจะทำอะไรนะคะผู้คนจะแบบสนับสนุนแล้วทำตามคุณด้วยนะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำของคนและหลายคนในวงสังคมของคุณจะเป็นคนที่ทำให้ผู้คนนะคะนับถือคุณอย่างมากด้วยนะ คุณมีองค์พญานาคนะคะคอยปกปักรักษาดูแลดวงชะตาของคุณด้วยเหมือนดวงคุณจะพลิกแบบผู้คนคาดไม่ถึงนะคุณเคยอาจจะเคยอยู่ในจุดที่ตกต่ำไม่เหลือใครแล้วอะไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้วแต่ตอนเนี้ยคุณลุกขึ้นยืนได้คุณเก่งคุณเฉิดฉายคุณมีความรู้คุณมีความฉลาดคุณมีความสามารถและคุณยังใช้ความรู้ความสามารถของคุณนำพาผู้คนเข้าสู่เส้นทางธรรมเข้าสู่เส้นทางที่ถูกที่ต้องที่ควรได้ด้วยนะคะโอ้โหไพ่ไปต่อไปนะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนกองเงินกองทองนะคะมีความสุขในการใช้ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน แบบผู้คนคาดไม่ถึงเลยว่าคุณจะมาอยู่จุดสูงสุดจุดนี้ได้ยังไงนะ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบรู้จักกินรู้จักใช้นะคะเป็นคนเดินเส้นทางสายกลางรู้จักวัฏจักรของชีวิตวัฏจักรสงสารคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่ สังคมชอบช่วยเหลือผู้คนเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งใดที่คุณทำนะคะจะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีเงินมียืนอยู่บนกองเงินกองทองมีความสุขความสบายในชีวิต ชีวิตของคุณจะพลิกผันจนคาดไม่ถึงแม้กระทั่งตัวคุณด้วยค่ะ เมื่อถึงจุดที่คุณต้องเบิกบุญเบิกบารมีที่คุณสะสมมานะคะคุณจะได้เบิกโภคทรัพย์ทางกายของคุณนะคะให้ชีวิตของคุณได้มีอยู่มีกินอย่างสุขสบายการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองการงานจะพุ่งทะยานมากๆไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดผู้คนจะ ให้การตอบรับและก็สนับสนุนช่วยเหลือกิจการการงานของคุณเป็นอย่างยิ่ง นี่แหละนะคะ จะก่อให้คุณน่ะได้เงินได้ทองจากความขยันขันแข็ง และตัวคุณเองนะคะ ก็อยู่ในเส้นทางธรรมปฏิบัติธรรมรู้ดีรู้ชอบนะคะ ไม่นำพาตัวเองไปในเส้นทางที่ทำให้ตัวเองตกต่ำหรือทุกข์ระทมอีกต่อไปแล้ว เมื่อคุณรู้แล้วอะค่ะ ถ้าคุณรับกรรมอะไรมา ถ้าคุณเคยลำบากยากเข็ญอะไรมา ก็คือคุณรับกรรมใช้กรรมหมดแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณเลือกนะคะ ที่จะทำบุญนะคะ ทำความดีนะ อยู่ในศีลในธรรมอยู่เงี้ยนะคะ เลือกเส้นทางที่ดีอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตของคุณจะพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งมั่งคงนะคะ ยืนอยู่บนกองเงินกองทอง ด้วยสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสติของคุณเองนะ เงินทองที่คุณหามาได้นะคะ คุณจะแบ่งปัน คุณรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือ แล้วคุณก็เป็นคนที่รู้จักใช้เงิน ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่สุรุ่ยสุร่าย เป็นคนที่รู้จักค่าของเงินเป็นอย่างยิ่ง นี่แหละค่ะ ดวงชะตาของคุณที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ สิ่งที่ผู้คนคาดไม่ถึงในตัวของคุณ แม้กระทั่งความสง่างาม ความเฉลียวฉลาด ความเก่งกล้า ความสามารถของคุณนะคะ ความรู้ของคุณ และคุณก็ยังเป็นคนที่เลือกเส้นทางที่ถูกที่ต้องที่ควรด้วยค่ะ ดวงชะตาของคุณต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้ยืนอยู่บนกองเงินกองทองนะคะ ด้วยสติของคุณ คุณจะรู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักให้ รู้จักช่วยเหลือผู้คน บุญหนุนนำ วาสนาหนุนนำ จนคุณเองก็คาดไม่ถึงว่าดวงชะตาของคุณจะดีได้เพียงนี้